ในลำดับต่อมาครับเรามาอยู่กับเจ้าหญิงนะครับ ของทีม Z กันบ้างใช่น่าจะเป็นเจ้าหญิงของทีม Z สำหรับ Chigiri นะครับตัวละครตัวนี้นี่เองอ่ะเป็นหนึ่งสไตล์ครับที่โดดเด่นครับเรื่องความเร็วนะครับการวิ่งแบบสุดปอกสุดตดนะครับจำตดจำเขียดต้องตัวนี้เลย Chigiri นั่นเองครับผมก็ถูก revamp มาใหม่นะครับผมเช่นเดียวกับกากามารุนะอ่ะกากามารุเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นนิดนึง <laughs> คือโอเคผมผมรู้สึกว่าผมว้าวกับเอ่อ Awaken กากามารุนะผมแต่ Chigiri ครับก็ดูเหมือนว่าจะ revamp นะครับ เจ้า Awaken เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆอ่ามาดูนะครับ มาพี่พร้อมแล้วพร้อมลงสนามแล้วเฟรมเลย skill ยังคงเหมือนเดิมครับสำหรับ skill C อ่ะเขาบอกว่า skill C เนี่ยมันรวมกับ skill แบบว่า stamina ไม่ลดแล้วนะผมก็คือแบบว่าเรายังคงวิ่งได้ต่อเนื่องอ่าแบบนี้โดยที่ไม่สูญเสีย stamina เลยนะครับโอเคผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับ skill V เนี่ยเหมือนว่าจะถูกย้ายมาจากอของ Awaken นะแต่ Awaken เนี่ยมันมันจะ dash ได้ประมาณสามทีนะครับผมอันนี้เนี่ยที่ที่มันเหมือนแบบว่า cooldown เร็วน่าจะเป็นเพราะว่าผมปรับ no cooldown ด้วยนะผมใช่ปะแต่ถ้าไม่ no cooldown มันก็จะ
หนึ่งครั้งครับ
ใช่ปะหนึ่งครั้งเนาะ อ่ะเห็นไหมเขาจะติด cooldown นานนะครับแบบนี้เลยอ่ะจุดขายนะครับที่ผมอยากเห็นมานานเลย Awaken ลองกดแบบไม่มีบอลก่อน ไม่ได้อ่ะเฟรมส่งมาครับ
อยู่ไหนวะ
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง มามาดูนะครับ Awaken
最後でもいい。
เฮ้ย โซ่ผูกขาข้างเดียว
ขาข้างนี้ ขาข้างนี้
世界一のストライカーは俺だ。
เฮ้ย
อ่ะลองกด skill ดู
ฮะ <laughs> อาสอา skill B อา skill B เอาไว้ทำอะไรอ่ะยิงเหรอ
ลองดูลองดู
เอา B
นั่นแหละ
Are you kidding me?
แต่ skill V ใช้ได้แค่สองครั้งนะครับ
<laughs>
ก็คือก็คือมันลดจาก
เฮ้ย
B จาก
คือ
มันลดมันลดจาก B อันเก่าไปไว้ V อันหนึ่งไงพี่
เอ้ยเดี๋ยวคือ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 ตอนนี้ในในหัวผมมันมันตีกันว่าผมควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี <laughs> ก็คือ ฮะ คือ
เห็นไหมผมบอกพี่แล้วผมผมจะไม่
โอเค
spoil พี่เลยเด็ดขาดเลยไงผมบอกพี่แล้ว
มันแดดได้สองที
ใช่
ไอ้เหี้ยกูแบบกูติดสตันอะแบบ กูจะหัวเราะหรือกูจะร้องไห้ดีวะแบบ ฮะ คือ โอเค อันนี้แดดได้ทีหนึ่ง โอเค มัน อืม โอเคโอเค
นั่นแหละ
คือคือคือตอนเนี้ย ผมกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าโอเคที่เขาไม่ทำให้มันดีเยอะไปกว่านี้เลยเนี่ยเพราะว่ามันอยู่แค่ระดับ rare ถูกไหมเออคือคือถ้าจะทำให้ดีกว่านี้ไปเลยอ่ะผมว่าเขาทำได้อ่ะอาจจะมี skill ยิงมา skill แย่งบอลมาผมว่าเขาทำได้แต่เราต้องคิดอย่างนี้ว่ามันเป็นแค่ตัวละครระดับ rare มันถูกปรับมาให้ดีขึ้นเท่านี้ผมว่ามันมันสมเหตุสมผลนะอ่ะผมว่ามันสมเหตุสมผลแต่ผมรู้สึกว่าผมคาดหวังไว้เยอะกว่านี้ไงผมคาดหวังไว้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่พอเรามาดูความเป็นจริงแล้วโอเคตัวละคร rare ทำได้เท่านี้ก็สมเหตุสมผลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าผมแอบผิดหวังเพราะว่าเราคาดหวังไว้เยอะอืมแต่พอเราพูดถึงความเป็นจริงแล้วมันสมเหตุสมผลนะครับถ้าจะแบบมี skill แย่ง skill ยิงมันก็คงจะแบบจำเจกับตัวอื่นๆอ่ะใช่ปะอืมเพราะว่าตัวนี้คุณสมบัติคือวิ่ง
ถ้าเป็นแพทถ้าเป็นตัวเก่าใช่ไหมพี่ก่อนที่เราจะ revamp อะเราต้องกด C กับ V พร้อมกันไงที่เราเคยใช้กันมาก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่คือคือถ้าเป็นอัปเดตเก่าเนี่ยเราอาจจะต้องกด skill C เพื่อให้วิ่งเร็วแล้วกด skill V ไปด้วยเพื่อให้ไม่สูญเสีย stamina อ่าแต่ครั้งนี้ถูกปรับมาให้ skill C เนี่ยสามารถวิ่งเร็วด้วยและไม่สูญเสีย stamina ด้วยอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมผมถือว่ามันมันก็คือการ revamp นะครับที่ทำให้ดีมากขึ้น
แต่ cutscene สวยยอมรับ
cutscene สวยเหรออืมเองเองมองว่าเองมองว่า
สวยอยู่
cutscene สวยเหรอ ใช่ไหม
ติดที่ว่าบอลมันไม่ขยับไปตาม cutscene นั่นแหละ
อ๋อใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยบอลมาอยู่กับที่
โอ้เออเออว่ะบอลมันอยู่กับที่ใช่ใช่ใช่ แต่อืม ส่วนตัวว่ะส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพี่ชอบ Awaken อันเก่านะ มันมันดูมีโซ่เยอะแล้วมันผูกขาไว้อะเออพี่พี่รู้สึกว่าชอบมันเก่า
อันเก่า
เออ
อันเก่ามันถวายขาขาให้ปีศาจไปแล้ว
อืมแต่แต่แต่อันใหม่เนี่ยมันเหมือนมันมีมันมีดวงตาเป็นแสงแค่นั้นเองมันก็เลยดูเท่เออแต่รู้สึกชอบ Awaken อันเก่ามากกว่านะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะก็กลายเป็นว่า Awaken แล้วก็ยัง dash ได้สามทีนะ V B
นะครับ
และ B
ไม่แน่มันอาจจะเสถียรขึ้นก็ได้ถ้าเล่นในเกมจริง
ตาม อ่าใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเรา dash เดี๋ยวเดี๋ยวเองถือบอลนะ ฮึบ
หรืออยู่
เฮ้ย
นี่ไง เนี่ยก็น่าจะเสถียรขึ้น
ปปกติ dash มันแย่งไหมวะ
ไม่รู้ครับไม่เคยใช้เลย
ใช่ไหมเออว่ะ คือคือคือปกติอ่ะ
ไม่น่าเพราะเพราะปกติคนปกติคนเราจะแดกก็เฉพาะตอนมีบอลปะ
ใช่ใช่ปกปกติเวลาที่พี่จะ dash ก็คือเปิด Awaken แล้วก็ dash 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 รัวๆเพื่อทิ้งห่างแล้วก็ทำประตูแต่อันนี้เหมือนว่าตอน dash แย่งบอลไอ้ไอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าก่อนที่มันจะ revamp นะครับ dash เนี่ยมันแย่งบอลหรือเปล่าเพื่อนๆทางบ้านฝากคอมเมนต์หน่อยนะผมใครที่เล่น Chigiri เป็นประจำนะครับผมแต่อันนี้เพิ่งลองดูไงว่า dash แล้วแย่งบอลได้ด้วยเอ้ยก็โอเคนะก็โอเคแต่ถ้ากด dribble อ่าสมมติพี่จะให้สัญญาณเองกด dribble นะหนึ่งสองสาม
บอลอยู่ที่พี่
อ๋อ <laughs> ขายคำเยอะเอามาหนึ่งสองสาม อ่าแสดงว่ากด dribble แย่งไม่ได้แต่เราก็ไม่ล้มด้วยนะเพื่อนๆเอาใหม่ หนึ่งสองสาม อ่าโอ้ยเดี๋ยวพี่
อันนี้เร็วไป
อันนี้เรียวไปเร็วไป โอเคหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่าโอเคแย่งไม่ได้อืมถ้าเขากด dribble นะอ่ะมาดู Awaken Awaken ก็จะมีในส่วนของ skill dash เหมือนกันใช่ไหมอืมแต่แค่คนละชื่อ
ใช่ครับ
นะครับ อืม โอเคเองอยู่ธรรมดากับไม่ต้อง dribble นะ ผมจะลองกด skill B นะครับปุ๊บ แย่งไม่ได้ skill B เหมือนจะ dash ไกลกว่า skill V แต่แย่งไม่ได้นะครับอันนี้จะสั้นกว่า
ใช่
แต่แย่งได้ใช่ไหมวะมันมันสั้นกว่าใช่ไหมวะแป๊บนึงนะ
ถ้าพี่กด B อ่ะอันนี้จะถึงอันนี้ ถึงเส้นหนึ่ง
อืม อ่าใช่
อ่ะ
B ไกลกว่าแต่แย่งบอลไม่ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น trick นะครับอืม trick คือถ้าจะ
ถ้างั้นก็แสดงว่าตัวเก่าแสดงว่าตัวเก่าก็แย่งไม่ได้พี่ถ้า B มันไกลกว่า
อืมใช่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  อืม
อ่า
ใช่พี่พี่ว่าพี่ว่า
ก็ปรับมาถึงโอเค
ก่อนก่อน revamp มา skill dash ก็น่าจะ แย่งไม่ได้ที่ที่ว่ามัน
แย่งไม่ได้
dash ได้สามทีอ่ะอ่าใช่ใช่น่าจะแย่งไม่ได้
ใช่ใช่
อ่ะสำหรับคร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน Chigiri อ่าแน่นอนว่าตัวละครนี้ก็ถูก revamp นะครับให้ดีมากขึ้นนะครับผมอืมเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับผมผมรู้สึกว่าเอ่ออัปเดตนี้นะครับผมกากามารุกับ Chigiri เนี่ย ผมรู้สึกว่าดีนะที่อย่างน้อยเขายังแบบสนใจสไตล์เก่าๆกลับมาทำให้มันดีมากขึ้นถ้าเกมอื่นๆเนี่ยอาจจะเน้นแบบการเอาสไตล์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมจนมันแบบเน้นเยอะแต่ไม่ดีสักอย่างนะครับผมอันนี้เนี่ยเขายังย้อนกลับมาทำสิ่งเก่าๆให้มันดีมากขึ้นก็ก็โอเคนะครับผมเห็นถึงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะครับของตัวเกมนี้แหมพูดไปกูเหมือนแบบกูอวยเกมก็ใช่ <laughs> ตามนั้นไป